อา สระอิ สระอี สระอุ สระอือสระอุ สระอู ตอนนี้ยิมจะทำ หน้าอื่นนะครับทำหน้า1 ถึง 100ครับ
จะนับ1 ถึง 100ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคแล้วน้องยิมมีอะไรอีกมั่งนอกจาก1 ถึง 100ครับ
เดี๋ยวพ่อเอามาให้ครับ
อ๋อแล้วอันนี้อะไรอ่ะ ABC เหรอ
ตรงนี้มีอ่านกอไก่ขอไข่ด้วย
และอันนี้อ่ะ ABC เหรอ
มีด้วย
โอ้น้องยิมจะมาพาเพื่อนๆทำอะไรนะ
เพื่อนๆเนี่ยแบบนี้
ท่อง ABC ใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับเดี๋ยวน้องยิมจะทำอะไรต่อครับ
A B C ครับ
จะท่อง ABC ให้เพื่อนๆฟังใช่ไหมครับ
โอเคครับ
โอเคเริ่มเลย
แม่ แม่
ครับ
A B C แบบนี้ใช่ไหม
ได้ครับอ่ะ
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z
เก่งมาก
กอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายคอคนคอระฆัง นอลิงจอจานสอสิ่งสอช้างสอสู้สอกระเชยยอหญิงตอชฎาตอประตักถอฐานทอนำมันโทพอผู้เฒ่าโนนิงตอเด็ก ต่อเต่า หอถุงหอละหารทอทง นอหนูบอใบไม้ปอปลา ผอพึ่ง ฝอ ฝอฝาพอพันฟอฟันพอสำเภา มอยะ มอมะ มอ ลอ รอยักษ์รอเรือ รอลิง วอแหวนสอสาราสอฤษีสอเสือหอหีบรอจุฬาโออ่างฮอนกฮูกตาโต หนึ่งไทยสองไทยสามไทยสี่ไทยห้าไทยหกไทยเจ็ดไทยแปดไทยเก้าไทยศูนย์ไทย
นับถึง100เปล่าถ้าไปเอามาให้นับอ่ะนับถึง100ไหม นับถึง100ได้เปล่า ได้ไหม
เดี๋ยวนะ มีเลขด้วยเหรออันกอไก่อะ
ไม่ใช่ก็เดี๋ยวไปเอา1 ถึง 100มาให้ไงนับได้ไหมล่ะ
ก็แม่แม่กับแม่อัน1
ครับ
ถึง 100อ่ะ
โอเค เอ๊ะต่อไปนี้น้องยิมจะท่องอะไรให้เพื่อนๆฟังครับ
1 1 ถึง 100
1 ถึง 100เหรอเป็นภาษาอะไร มีภาษาไทยกับภาษาอังกฤษใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคงั้นนับเป็นภาษาไทยก่อนครับเอาน้องยิมนับเป็นภาษาไทยให้เพื่อนๆดูสิ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100
ว้าวเก่งมากเลยตบมือเร็ว โอ้โห โอเคยิมต่อไปเป็นภาษาอะไรครับ
ภาษา
ภาษาอังกฤษใช่ไหม ใช่ไหมครับ
จะได้จริงหรือเปล่าภาษาอังกฤษอ่ะ
จะได้ไหมนะ ไหนลองสิไหนยิม
นี่นี่
ลองนับ 1 ถึง 100ให้เพื่อนๆดูเป็นภาษาอังกฤษเร็ว ไหนแม่เอานี้ออกให้ครับ
กินน้ำก่อนไหม
กินน้ำไหม
ไม่กิน
โอเค เริ่มเลย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 60, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100.
ว้าว เก่งมาก
ซุปเปอร์
อะไรคือซุปเปอร์ปู
ขี้ ขี้หมา
อะไรนะครับ
สมาธิ
ไหนนั่งยังไงสมาธิอะนั่งยังไง นั่งอย่างนี้เหรอ มียังมีสมาธิยัง
มีสมาธิแล้ว จะไปนอนแล้วนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ
อื้อหือ